เสด็จย่า ลบหล่อไหมพระเจ้าค่ะ
คืนนี้นอนที่ไหนอ่ะ พ่อแม่ก็ไม่อยู่นี่
เอ่อตำหนักองค์เหนือหัวเพคะ
เดี๋ยวเราจะเว้นที่ว่างในตำหนักของเราให้ก็แล้วกัน เดี๋ยวตายขึ้นมานางชาวบ้านจะมาว่าเราได้
ไม่อยากทำให้ใครลำบากใจ ลบดูแลตัวเองได้พระเจ้าค่ะ ตอนนี้ลบมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำนั่นก็คือปกป้องเสด็จแม่
เอ้า ไปแล้ว เราพูดอะไรผิดเหรอ ก็อนุญาตให้นอนด้วยแล้วนี่นา
พี่นางฟ้า พี่นางฟ้าจ๊ะ
เจ้าเห็นแล้วเหรอ
ขอรับ
ในวังนี้มีคนไม่ดี หนูรีบหนีไปเถอะนะ
คือนางหมอผีใช่ไหมจ๊ะแม่ของลบก็โดนมันฆ่า
พลบ อย่าบอกนะว่า อย่าลูก อย่า เฮ้ย พลบพลบ พลบอย่านะลูกอย่าเลย อย่าทำเลยนะลูกนี่ยายเองมันอันตรายลูก
นี้ยิ่งต้องช่วย
อย่าลูก อย่าเลยนะ
พี่ไม้เท้า
พลบ พลบทำได้จริงๆด้วย นี่คงเป็นเหตุผลที่ให้เรากลับมาสินะ ความรักของแม่และลูก
ยายรู้ไหมจ๊ะตอนนี้แม่หมออยู่ที่ไหน
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง